เฮ้ย
ท่านผู้ชม
ยาเส้นเฮียบ่
ยาเส้นเพิ่นเฮีย
คือสิเป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขตัวไหน
เอา เฮียเป็นตัวเลข
หลังคาหลังคา
ตัวใดเนาะพ่อเนาะ
ได้มาหมายเลข
ไอ้
45 กับ 3 อ้าวแล้วครับผมท่านผู้ชม
อ้าว
เฮ้ยพ่อมันอีหลีตัวนี้แม่
ของแท้บ่นี่
เอา
โอ
คือสิบ่ของแท้คือมือนั่นติ
้ยอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ยเบิ้งเลขถ้วยแก้ว้เพิ่นครับผมถ้วยแก้วแหง
โอ ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านเลยครับ ที่ติดตามรับชมในช่องของอำพล channel ซึ่งมื้อนี้ผมมีโอกาสเดินทางมา ขอโชคลาภอยู่ ศาลปู่ขุนหาญของเฮามากับหนุ่มอามกับพ่อต้องรอ เดี๋ยวเป็นจั่งใดกะ ลืมบอกไว้พี่น้องว่ามื้อนี้เป็นคืนวันพระครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใด สิพาพ่อแม่พี่น้องไปขอโชคนำกันเลยแล้วก็ ติดตามรับชมคลิปไปพร้อมๆกันมื้อนี้มากับหนุ่มอามกับพ่อต้องรอน้องอามสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไป เดี๋ยวโอ้
ไป
เป็
ขนลุกท่านผู้ชม
นอากาศเย็นๆเป็นร่มๆจังไดดอกมื้อนี้เนาะ
แมนอยู่
ไป
วันพระผมนะคืน
กำลังมาฮอดครับพี่น้อง
ไปด้วยกันครับพร้อมกันเลยเห็นเลยนะครับ
หือ
ยังวะ
ยัง
เฮ้ย
คือเลข
เอ้า
นี่ยังเฮีย
เฮ้ย
นี่
ยาเส้นตัวน่ะพ่อนะ
ยาเส้นท่านพ่อ
คือกระจุยกระจายเอ้า
โอ้ยยาเส้นยาเส้น
เอ้า
ยาเส้นเป็น 1 15 ตัวน่ะ
ยาเส้นคือสิเป็น เฮ้ย
ท่านผู้ชม
ยาเส้นเฮียบ่
ยาเส้นเพิ่นเฮีย
คือสิเป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขตัวน่ะ
เอา เฮียเป็นตัวเลข
หลังคาหลังคา จิง
15
จกลองทักนะควัน เก็บเป็นแค่ที่หนึ่งสองวัน
ฮะ
ท่านผู้ชมทำไมเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย
อันนั้นก็เป็นเครื่องคูณครับนี่
นี่ครับ
แก่นคูณก็สิบ่มันเป็นเลขคือกัน
นี่ไหมครับ เป็นจังสี่ไหม
โอ้มาพอเลขโดยบัง้เอิญนี่พี่น้อง
โอ มือนี้วันพาความเด้อมือนี้วันพาคือเสียงดังตึงแต่งแห้งแท้ ที่นี่ขนคิงลุกได้มันพอดี
เขาสิเจ็บให้เพิ่นบ่
เก็บดูก่อน
อ่ะ
ไปกวาด
นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวกวดจังหน่อย
เดี๋ยวเก็บยาสูบไปเพิ่นเลยกว่าท่านผู้ชมนี่มันดูเหมือนคล้ายเป็น15ถ้าไม่15ก็ 65หาชัดเลย
งาน เดี๋ยวผมขอ
เก็บเลยเก็บเลยหนึ่งวันเก็บเลย
เอามือกรอบเอาเด้อพี่น้องเด้อ่
แม น
เพราะว่า
เดี๋ยวพอเพิ่นเด้อตั้งก่อน เดี๋ยวไหวน้ำกัน อันนั้นก่อนจัดเลย
ครับเดี๋ยวเก็บเอาจานมาก่อน
ขอบเลยหนึ่งวันขอบใส่จานไว้
พอใส่น้ำกันเนาะ
ใส่น้ำกันไปเลย นี่มันนี่ก่อนนึง เสียงดังเลยนะคน วันพาพร้อมนะ
โอ้ยเข่าตรงๆเลยว่ะ
ปูเอ้ยมีลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ให้ได้ตรงๆเห็นตรงๆเด้อปูเด้อของงวดวันที่1 มิถุนายนนี้ 2564เด้อปูเด้อ
กวดจังหน่อยก่อน
เขาตรงๆแบบปังๆคือจังหวดที่แล้วเด้อปูเด้อ ตรงๆเลยปังๆเลยคือจังหวดที่แล้วงวดที่แล้วปูให้มา3 โตตรงๆได้แต่งวดที่แล้วอ่ะ งวดนี้เอาคักๆนะปูตรงๆเอาคักๆเลย ท่านผู้ชมพอดีได้ ให้เพิ่นฮือฮากันคักๆเด้อปูเด้อ โอ้ยตาย เสียวๆนะวัน
อันนี้ขวดไว้นี่ก็ได้เนาะเพราะท่านอยากตักออกไปนะเป็นของเส้นไหวเพิ่น
เอา ไว้ ของเสียนบายป่ะอ๋อ
เอาไว้ไม่นี่ก็ได้
เอาไว้กลางๆก่อนเอาไว้กลางๆก่อน ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวขอ นี่ก่อนนะ จุดธูปไหว้ก่อนนะครับผม
ไป เดี๋ยวขอจุดธูปไหว้ ปู่ขุนหาญของเฮากันครับพี่น้อง
ดูทางก่อน อ๋อ ท่านผู้ชมฮะ ระแวงเลยนี่นะวัน ฮะ ระแวงเลยนี่ ทั้งระแวง ทั้งสีนี่ไหม
จุดเทียนก่อน
โอ้ย นะครับนี่แหละ เดี๋ยวมาขอโชคขอลาภกับปู่นะครับของงวดนี้นะครับ1 มิถุนายนนี้2564นี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมนะครับผมโชคดี เฮงๆรวยๆรู้ไว้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทั้งช่องอภพลทั้งช่องหนุ่มอาร์มนะครับแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วแต่ดวงใครดวงมันที่เห็นอย่างเงี้ยยังไม่ได้จดเลขถูกไปเบิ้งหรือว่าสีขาวเซียมซี่หรือว่าดูตามนู้นดูตามนี้ที่เพิ่นให้มานะครับว่าเดี๋ยวนี้ผมเห็นแล้ว ถ้วยแก้วเบลเลอร์เทอร์เลยแล้วก็เป็นจานผลไม้หรือเครื่องเซ่นไหว้นะครับก็ จะเป็นประมาณนี้ เงียบไปพอ พ่อ เขาต้องเฝ้าคอได้พอ
ไป เป่ากันหน่อย
ฮะ
เป่ากันหน่อยนึง
เฝ้าจะไหม
ถูกแล้วโอ้ย
เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งนะ เป็นหู
ไปรีบๆจังไหม สาธุเด้อปู่เอ้ยขออนุญาตมาขอโชคลาภเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สถิตอยู่ศาลปู่ขุนหาญ ลูกหลานตั้งใจมาขอโชคไปฝาก FC ซึ่งเพิ่นมีความเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองก็ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคกันทุกๆท่านเลย อันใดที่เป็นการลบหลู่ลูกหลานก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อปู่เอ้ย
ขออภัย
วันนี้มาขออะไรสามตัวตรงๆไปฝาก FC ทุกๆท่านเลย สาธุเด้อปู่เด้อสาธุเด้อ
ปู่ขุนหาญเด้อ มื้อนี้กับผมนุ่มอาร์มคนเดิม และช่องอำพล channel แล้วก็ FC ทุกๆท่าน ที่เพิ่นเบิ่งอยู่ขณะนี้ ครับ ให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภงวดนี้ เข้าตรงๆ3ตัวตรงๆคือเก่า คือจังงวดที่แล้วปู่ให้มา759 795ตรงๆงวดวันที่1มิถุนายนนี้ ให้ท่านผู้ชมหรือโลกโซเชียล ที่เพิ่นเบิ่งในขณะนี้ให้เพิ่นได้ฮือฮากันเลย ให้ซื้อเสียงเรียกหน้าปู่ให้ได้โด่งดัง ปู่อยากเบิ่งหยังอยากเห็นหยัง
หมอลำขนาดนี้บ่
อยากเบิ่งหยังไปเข้าฝันพระเจ้าได้เลย ให้เพิ่นได้ถือรางวัลยังไงกัน เด้อปู่เด้อ สาธุสาธุเด้อปู่เด้อสาธุเด้อคุณผู้ชมเพิ่นที่ตามเพิ่นมีโชคมีลาภงวดนี้เด้อปู่เด้อปังๆเด้อปู่3ตัวตรงๆเลยเด้อ จัดไปปู่ นะครับท่านผู้ชมนะ ก็นี่แหละนะครับ ยังเข้ามาปุ๊บก็เห็นแล้วนะครับเห็นแล้วแรกๆตรงนี้
อืม
จุดแรกนะที่เห็นแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณนี้ตรงนี้แหละว่ามีอะไรบ้างนะครับอันดับแรก คุณพ่อทองแหล่ก่อนเขย่า CMC นะครับ CMC จัดมา
ไปพ่อ
เดี๋ยวเป็นเขย่าเลยจัดมาครับ ตรงๆเลยพ่อ ข้างล่างนะครับ วัน กระจุยสองเทียบไปตรงไหน
สองเลย
ไปเอากล้องมาที่นี่มาเดี๋ยวมาดูด้วยกัน นะครับ ปึ๊บ มาได้ไหมไหน แป๊บนึงนะ
เป็นตัวใดเนาะพ่อเนาะ
ได้มาหมายเลข45กับ37ครับ4554 7337นะครับผม
วันนี้มาเขย่าในคืนวันพระได้ครับกับปู่ขุนหาญของเราพ่อต้องรอแล้วเขย่าไป
ไป ชึบเก็บ เข้านะครับ ฮะ โอ้จุดยังจุดยัง จุดยังโอ้จุดถูกตกใจเหมือน นะครับอ่ะมาดูกัน
เอาจุดใดก่อนเนาะ
ว่าเสียนแบบไหนกับเบิ้งได้ดีนะที่เพิ่นของเสียนไวละเฮ้ยบักม่วงกับพี่นั่นไหม
เอาม่วงก่อนบ่
เอาเบิ้งบักม่วงก่อนแบบที่นี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฟังก่อนงวดที่แล้วที่เห็นบักม่วงกับพ่อวางไหน
บักม่วงพอเราเห็น759ครับ
ที่บักม่วงงวดที่แล้วไหม
ที่บักม่วงสุกไหมพ่อ
ที่ว่าไอ้พ่อว่าเห็นหากับเกต
แม่นมีเก่าอยู่ข้างล่าง
บัดที่นี่ เธอก็เลยว่ามีเก่าอยู่ข้างล่าง
เป็น759
อันนี้คือบักม่วงผู้พันเอ้ยบ่แม่นผู้ขุนหาญ
แม่น
ผู้คุณหารครับ
โอ้ยเคยบอกจะผู้พันฮะ
เอาให้พ่อจับเบิ้ง
เบิ่งเอา
พ่อเรามักเบิ้งเลขบักม่วงแล้วก็ มักเข่านำเด้
นี่ครับบักมะม่วงปู่ขุนหาร
เบิ่งแต่ละหน่วยเบิ่งมันเผยแพร่ให้ท่านผู้ชมเพิ่นวิจัยเอา
อันนี้บักม่วงเอ้า พ่อตั้งไว้เลยตั้งไว้เลยตั้งไว้เลย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อสิให้เบิ่งเทละอย่างก่อน นะควร3ตัวตรง812บักบอลเลอร์เธอเลยนะควร
ใส่ละเอาเบิ่งกันเนาะ
บักม่วงนี่ถ้าไม่312ก็812นี่ไหม812แม่นปะ
เดี๋ยว
เห็นปะเห็นปะ
แม่นอยู่บ่
เอากับเบิ้งไล่นี่นี่เบิ้งเป็นไล่นี่
ใช่เบิ้ง
โอ้
812
ถูกต้อง โอ้คือชัดแต่ว่าเอาหนึ่งบ่ดัน
812
ที่
832
พอเบิ่งได้นี่เป็นสามเด้
832 812 12อะไรก็ไม่รู้
อั
125
นนี้ห้าดอกนี่
จะเป็นประมาณนี้นะก่อนนะ
แม่น
ม่วงจริงๆสิมีเลขหกตัวเดียว
โอ้เลข6ตัวเดียวอย่างงาม
นี่ไหม
มะม่วงเลข6ตัวเดียวครับ
เลยว่ะ
เลขหกตัวเดียว
เดี๋ยวเด้อนะควรเสียงมาแห้งเลยช่วงนี้
ให้เป็นเบิ้งบัตุหน่วย้โลด
โอ ยท่านผู้ชมเอ้ยมีแต่เลขแต่หยังบ่ได้นี่
มีโหอันนี้ก็แห้งชัดบัดนี่
พุ่นน่ะเพิ่นให้มาเหมิดแหม
ไม่ยังไง โอ้มีแต่เลขตัวนี้ไหม
โอ้
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะให้ดูเทละหน่วยนะ ไปเป็นน้ำนะเป็นนะ
โอ้เลขหน่วยนี่แหมนี่แหม
เนาะ
เดี๋ยวนะผมจะให้ดูทีละหน่วยก่อน
เลขยังไง
6765น่ะ
เห็นบ่
ดูนะจะให้ดูก่อนนะทีละหน่วยนะ
หน่วยใดเลขงาม
แล้วก็เบิ่งเอาจะเบิ่งเอาเด้อ
นี่พี่น้องนี่
หน่วยนี่เห็น6
เห็นมั้ย
โอ้หน่วยนี่ยังไหนเลขงามแท้นี่
เนาะ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องนี่
หน่วยนี่เห็น 6เนาะ
อันนี้เป็นศูนย์ก็ได้นี่
เฮ้ย
หน่วยนี้เห็นอะไรเนี่ย
065
โอ้
065 067ก็ได้ตัวนี่
แต่ว่า
065 067 นี่3 ตัวงวดที่แล้วก็759ได้พี่น้องบักม่วงอ่ะ
หน่วยนี้จะเห็นประมาณนี้
เนี่ย
แต่ว่าพอเห็นเป็น หน่วยนี่พอเห็นเป็นหกขาป่ะ
นั่นแล้ว 65ตัวบัก
นี่
แมน
ใหญ่น่ะ
หน่วยนี่
แมนเอาโอเค นี่แหละ ประมาณนี้
อ่ะ
เพิ่มไปที่นี่3หน่วยต่อกันอีก
โอ้จับใส่กันเลยกัน รุ่น
ใครผมชอบเบิ่งเอาแล้วเดี๋ยวดวงไผ่ดวงมันเนาะอันนี้คือเบิ่งหมองนี้เด้อ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ3หน่วยผ่านไป โอเค3หน่วยเอาเข้าไว้เข้าคลังก่อน นะครับเอามาดู2หน่วยนี้
สองหน่วย
นี่นะครับ2หน่วยนี้จะให้โชคแบบไหนยังไงกันแล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะดูกันนะครับรู้แต่ว่าถ้าไม่15ก็75 45นี่แหละนะครับ
แต่ว่าเลขตัวนี้เบิ่งในกล่องนี่ เด่นแห้งนี่
เมียน
12นี่
โอ
เมียน้ถ้าว่า12กับ32นะควร
แม่นนี่12กับ32 นี่12นี่
เมียน ตัวนี้ให้ดูอย่างนี้นะ โอเคหน่วยนี้ผ่านไปแต่พระเอกหล่อครับผมก็จะเป็นประมาณนี้
อืม
นี่ ถ้าดูลายนี้นะ8 3 2 3 2นี่ชัด
อืมเออพ่อก็เห็น32ชัด
8 3 2หรือถ้าดูลายนี้จะเป็น8 1 2
แม่น12
ไปโอเคพอเอาเข้าคลัง นะครับ นี่แหละกับมะม่วงปู่ขุนหารที่ดูงวดที่แล้วที่พ่อเห็นอะไรนะที่พ่อบอก
759
มีเกตมีหามีเก่า
เลี่ยงกันลงมาเลย
เรียกกันลงมา
แม่นครับ
นะครับ
เว้ย
ไทย
โอ้
อ้าว
อ้าวแล้วครับผมท่านผู้ชม เฮ้ยพ่อมันอีหลีด้วยไหม
มันสิบ่ ของแท้บ่นี่
เอา
โอ
มันสิบ่ของแท้คือมือนั่นติ
้ยอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ยเบิ้งเรียกถ้วยแก้ว้เพิ่นครับผมถ้วยแก้วแหง
โอ โอ้ เอาแล้วบ่นี่
835
ทุกคน
ไม่มีหยังเรียนทั้งหลังคา
เรื่องยังไงท่านค่าท่านผู้ชมได้ฮะ
เออเอาเพิ่นกับ
ไป เดี๋ยว
เพิ่น
ผมไม่สนใจเสียงนะ ผมหาดูอย่างเดียว แล้วก็ไม่ยังตัวไหนตัวไหน
835ครับพี่น้อง โอ้
โอ
ผู้ขุน้หารพันไหแล้ว835เนี่ย
ไหนดูดิ
ไอ้เบิ่ง
เดี๋ยวแป๊บนะ
835ครับข้างล่างนี่05นี่ ข้างบนนี่
โอ
835 05
้ ท่านผู้ชมเอ้ยนี่เนาะ
นี่พวก
ชัดคักขนาดนี้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่
ประวัติศาสตร์ซ้ำร้อยติ
ไหนได้เดี๋ยว
เอาน้องอ่ะมึง
ป้าท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งเอาบ่ที่นี่ ป้า 8 3 5 8 1 5 8 7 5
คักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ย ขอให้เลขดังเปียงปังเขางามๆโลดเด้อ้ปู่เอ้ยไปฝาก FC เพิ่น
โอ ปู่เอ้ยสาธุสาธุเด้อปู่เด้อเดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมผมจะปิ้นจานให้ดูนะ
เบอ539
เหมือนคล้ายๆเป็น539 หรือ668 มันจะม้วนเป็น6ก็ได้
อืม คัน โน
นี่
แม่น
6 6 6 8
ถ้ากลับด้านเนาะ
ถ้าดูตรงนี้จะเป็น1หรือเปล่า83นี่คล้ายๆดูเป็น3เนี่ยอย่างเงี้ยนี่ดูเป็น3แต่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะดูนะท่านผู้ชมนะกับเลขถ้วยแก้วปู่ขุนหารนะครับ
อืม
ที่ได้ท่านผู้ชมของงวดนี้วันที่1มิถุนายนนี้2564นี้ ดูไว้เป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ถ้าดูแบบนี้
ถ้ากลับด้านมา
มันควร มันเพิ่งเก้าก็ได้เด้39หรือ35ก็ได้เด้ท่านผู้ชม
39ก็ได้35 ก็ได้ครับ
เห็นไหม นี่
คือ835 839เลขอะ
นี่ นี่ เห็นไหมล่ะ นี่ โอ้
835 839ก็ได้ครับนี่
เนียนโอ้ยท่านผู้ชมเลย
ข้างล่างนี่05 นี่ 05ครับเนี่ย
นี่นะครับ
นี่พ่อเห็น
เพิ่นไห้แล้วเพิ่นไห้แล้วท่านผู้ชม
นี่ พ่อเห็น 250นี่
พ่อเห็นตัวใด
ตัวไหนมองได้ 250อีก
นี่นี่ นี่นี่ตัวน้อยๆเบิ่งดีๆเพราะว่า ตัวเบิ่งจะชัดเลยล่ะ
มันแล้วแต่คนเบิ่ง
แม่นบ่
มันแล้วแต่คนเบิ่งเบิ่งบ่ออกครับผม แต่ว่าบ่ต้องเบิ่ง250แล้วนี่
แม่นอยู่ชัด
นี่ครับผมแต่ก็ดูไว้เป็นแนวทางครับผมอย่างที่คุณพ่อทองหล่อดูไว้
835 839ครับข้างล่างนี่จะเป็น05นี่
เห็นล่ะ
05นี่
โอ้นั่นหาชัด
นี่มา8 นี่0
แมน
05
นี่
05
หาชัด
5นี่ครับนี่ตรงนี้0ก็คือจังพอเบิ่งเป็น250ป่ะ
เออ
นี่ก็กลายเป็น05
อืม
แต่ไม่รู้นะเพราะว่าเขาดูคนละแบบกันบางคนก็ดูแบบนึงอ่าน
แมน
มาอีกแล้ว นะครับอ่ะเอาใจไปแบบว่าปูแล้วหายแล้ว
เอาแค่นี้เป็นบ่
เบิ่งกันนะมีบ่
หาเบิ่งกันนะเปิดมีอีกวะ เอานี่มีแต่ถ้วยข้าวเหนียว นี่พ่อถ้วยข้าวเหนียวพ่อ ข้าวเหนียวนี่ถ้วยข้าวเหนียวนี่เอ้ามีแล้วนะคน
เนี่ยนะ
นะคน
เอาเลขผลไม้
ผลไม้เรียกกล้วยป่ะ
จักว่า
เลขแอปเปิลครับแอปเปิลปอกแล้ว
เบิ่งกันนะเบิ่งดีๆ เฮ้ย
พ่อแม่นะคน
เบิ่งดีๆเด้อ
เป็นปอเปี๊ยะ
บ่เบี้ยบ่
เป็นอีหยังคือจังหยังก่อน
เลข 3 6คือ56ว่ะ
อ๋อ ขนมไอ้อันนั้น
ขนมอีหยังนี่
ขนมเมียอะไร
คือจังอีหยังแทะไปเดี๋ยวท่านผู้ชม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เรื่องขนมเปี๊ยะล่ะ
พอจะปิดไฟพอจะปิดไฟไปแย่งที่ว่าไร
ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะที่ไหนมันเกี่ยวว่ะ
บ่เมนมันเป็นขนมอีหยังที่ว่าเขา
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะบ่
แมน
ท่านผู้ชมเอ้ยในขนมก็ยังมีบ่ที่นี่เอา
เป็น956กับ156แต่คล้ายๆเลข3นี่เป็น36
156หรือ956นะควร
แมน
บ่หูแล้วแต่คนที่เบิ่งเอาเนาะ
เบิ่งนำกันแล้วพี่น้อง
ไปที่นี่เฮา
เนาะ
ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมนะดูไว้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม นะครับกับสำหรับ ปู่ขุนหารนะครับที่เพิ่นจะให้ดู เดี๋ยวเด้อ นี่ไหม ถ้าว่าข่อยเห็นเป็น156เลย
แม่นคล้ายๆ156
156
เป็น956
956
ชัด
ไป
36 56ก็ได้
โอเคตามนั้นครับผม
ไป
ขอเก็บไฟเหมือนเดิมนะครับ ท่านผู้ชมนะ
เบิดแล้วมั้ง
โอเคครับผมเอาตามนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะ
เพิ่นให้แล้วล่ะ
ผมถือว่าปู่ได้ให้แล้วนะครับผมนะครับนี่แหละพระปู่ขุนหารนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับผมครับของงวดวันที่1มิถุนายนนี้2564นี้นะครับ ปู่เด้อให้ท่านผู้ชมเพิ่นได้มีโชคมีลาภกันให้เห็นตรงๆได้ตรงๆเด้อปู่เด้อ ให้เขาคือจังงวดที่แล้วให้เพิ่นได้ฮือฮากันคักๆว่าเห็นแบบนี้ยังสี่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  นะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อสาธุสาธุเด้อท่านผู้ชมเด้อ
สาธุเด้อครับเด้อโชคดี
โอเคครับผมนะครับ
ไป ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับการติดตามครับ
เอาแค่นี้นะครับท่านผู้ชมนะ
เอาแค่นี้เนาะ
จบข่าว
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กันคลิปหน้านี่แหละครับคือปู่ขุนหารที่บอกว่าเลขถ้วยแก้วปู่ให้เข้ามานะครับผมปู่ให้เข้ามาทุกแทบทุกงวดเลยแต่เราจะดูยังไงแบบไหนยังไงกันนะครับก็ดูไว้แต่ละคนเพราะว่าคนเราเนี่ยมันดูไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าว่าจะไปที่ไหนแห่งไหนอีกนะครับใครที่ยังไม่มีโชคยังไม่มีลาภอยากมีโชคอยากมีลาภกดติดตามกันไว้เลยหนุ่มอาร์มคนเดิมอำพล channel นะครับกดติดตามมาไว้เลยสำหรับผู้ที่อยากจะขอโชคขอลาภณตรงนี้นะครับผมตามศาลต่างๆตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับก็ผมถึงจะบอกไว้ทุกคลิปว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับสำหรับ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะท่านผู้ชมคือเราไม่ได้มาลบหลู่นะเราไม่ได้มาตรงนี้เนี่ยเรามาขอโชคขอลาภนะครับแต่ขอให้ดูไว้เป็นแนวทางก็พอนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผมโชคดีครับเฮงรวยครับผม
ครับ โอเคนะครับพี่น้องเนาะกับการมาขอโชคลาภก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีกันทุกท่านทุกท่านเลยคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องของอำพล channel ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน